ไม่เกินทีมละเจ็ด
ใช่แล้วเกิดสมมติว่า มันครบพอดีอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ไงว่าอ๋อนี่เราเขียนแล้วนะว่ากี่ทีมตอนนี้เราไม่ได้เขียนไง
มันเล่นแค่หกคนเองสนามนั้นน่ะ
ใช่นี่คือลงเจ็ดโคตรแน่นเลย
เล็กกว่านี่นะเล่นเจ็ด
มันไม่หนุกอ่ะ แล้วยิ่ง
อืม
แล้วพี่คิดดูเด็กล้วนอ่ะ ผมแบบโอ้วิ่งไล่ผมก็เลยไม่วิ่งเลย มันเหนื่อยอ่ะเล่นกับเด็กมันเหนื่อยแรงมันเยอะอะ
อืมสนามแคบเลย
เออยิ่งสนามแคบอีกแล้วมันวิ่งทั่วเลย แล้วดูดิผมมีใครอ่ะมีทีมพี่แจ้ ทีมเขาอ่ะ
อ๋อไปแจ้มาทั้งแจ้มาแจ้มาทั้งทีม
พี่แจ้ใช่พี่แจ้เขามา แจ้มาเจ็ด
เจ็ดพอดี
ใช่
เจ็ดก็แน่นนะ
แน่นมาก แน่นแบบ ผมเลยไม่ค่อยอยากไปสนามมันเลยมันเล็กอ่ะ
อืม
เล่นไม่หนุก สนามเนี้ยกำลังดีสนุกแฮตทริกก็โอเค
ถึงได้วิ่งเลยแหละ
แฮตทริกก็ดีหน่อยมันได้วิ่งไง
ได้วิ่งอะ อันนี้จะวิ่งก็เกรงใจ
อะไรพี่
สนามนี้แคบมันจะวิ่งก็เกรงใจ
วิ่งยิ่งยากมันต้องใช้ทักษะเฉพาะตัว
มันแคบมันวิ่งยาก
มันแคบใช่
เจ็บตัวฟรีอีก แคบแคบเลี้ยงเจ็บตัวนะ
โอ้ยทีมเด็กนี่คือแบบคึงมันเลยพี่ไอ้พวกนั้นมันมาฟุตซอลมาก่อนไง
เหรอ อืม
ผมได้ยินมามันเล่นฟุตซอลมาตลอด
ทีมเด็กมันเคยได้รองแชมป์ด้วยนะไปแข่งที่ไหนไม่รู้
จริงเหรอ โอ้โหถึงว่า
แต่ไม่ใช่ทีมนั้นหรอกที่อีกทีมนึงไม่ค่อยมากันแล้ว
ก็
แต่ทีมไอเอโก้นี่เก่งนะ
อืม
พอๆกันแหละ
พอยิ่งแบบสนามเล็กนี่มันเข้าทางเด็กเลยเด็กชอบคึงมันคึงมันเลยอะ
อืม มันเล่นสนามในโรงยิมไง
อ่าใช่
ที่โรงเรียน
มันรู้แบบมีจังหวะนู่นนี่นั่นแบบล็อกคึงปุ๊บยิงปั๊บอะไรเงี้ยพี่
อืม
ผู้ใหญ่ก็ต้องทันอ่ะ ผมวิ่งไล่ไม่ไหวหรอกผมวิ่งคนเดียว
มาร์กอยู่ทีมกับพี่ออดเหรอ
ใช่
มีโอคนนึง
มีก็ไปรวมกับพี่แจ้ด้วยแล้วก็ทีมเด็กด้วย แต่เด็กส่วนใหญ่ไม่ค่อยส่งอ่ะผมไม่ค่อยชอบ มันเล่นกันเอง
อ๋อเล่นกับเด็กไม่ค่อยได้บอลหรอก
ก็เลยแบบเบื่อไม่ชอบเล่นกับเด็ก ก็เฉยๆก็ มาขำ
อืมถ้าแปดก็ต้องออกสองนะพักสองนะ
ๆมันควรจำกัดเลยอะว่ากี่คน พี่จอนอาจจะต้องเขียนไปเลยว่า สี่ทีมทีมละเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย ไปเปยไว้ ใครลงไม่ทันก็คือตัดรอบไปเลย ตัดชื่อออกก็ได้แบบสมมติมันเกินเงี้ยพี่ลบชื่อออกไปเลยก็ได้อย่างเงี้ยจะได้รู้ตัวว่า
ไม่มาหรอก ทีมเจ็ด
ไม่มีชื่อนะ
ไม่เกินก็ได้ลงสำรองไว้ไงแต่ไม่ต้องมา
แต่มันไม่คือสำรองคนสองคนนะผมเข้าใจไงแต่มันลงทีสี่ห้าคนอะ
อืม
มันหลายทีแล้วผมก็ไม่รู้ทำไง
พี่ออดต้องพูดแหละแกเป็นคนลงอ่ะจริงแกต้องพิมพ์บอก
อืม แล้วคิดดูนะพี่เด็กเตะเสร็จผมได้ยินมันคุยบอกอ๋อผมเฮ้ยกูมีแค่20 บาทเอง
อ่ะ
พูดอย่างเงี้ย
บ้า
ผมแบบเชี่ยอะไรวะคือมึงมาแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
อ๋อ
ผมมาฟังแล้วแบบอะไรวะ แบบเพื่อนชวนมาก็มาอะไรเงี้ยเหมือนเตะตามร้านอะร้านฟรีอะ เราไม่รู้ว่าผมก็ถามพี่ออกว่าเขาให้ครบไหมแกก็ยังไม่บอก
ไม่ครบหรอกครับดูแววแล้ว
ไม่ครบใช่ไหม
ดูแววไม่ครบหรอมั้ง
แต่ผมแซวแกไปแล้วพี่ได้ครบใช่ไหมอะไรเงี้ย เพราะเด็กล้วนเลยอะเด็กล้วน2ทีมอะ
อืม
2ทีมครึ่งดิเด็กล้วน2ทีมครึ่ง
ทีมละ6พอแล้วก็ต้อง เนาะ
ใช่จริง6อะ6กำลังดี7รู้สึกแน่น8นี่เล่นไม่ได้
ใครมาไม่ทันก็ต้องทำใจแหละไม่ทันก็คือไม่ทัน
ใช่ ต้องทำใจ
พี่นึกว่านี่ไม่ได้มาเลยนะมาดูวันอาทิตย์เอ้ายังมีว่างเฉยเลยเว้ย
พี่แบบก็ไม่อยากคิดละไม่อยากคิดเลยมากแต่แบบ ไม่รู้อะ แล้วพอเด็กมันเล่นกันเองอะพี่ก็เข้าใจ feel มันใช่ไหมมันก็เล่นขำๆอะไรของมันอะ
อืม
ผมก็ขี้เกียจขึ้นแล้วผมอยู่หลังแม่งเลย ขี้เกียจเล่น ให้เด็กมันเล่นไปเลย ก็สมกับเด็ก
อ๋อแกเสียดายคนมั้ง
ใช่
อืมแกเสียดายคน
เสียดายโควต้าดีกว่าพี่ แทนที่จะเล่นแบบสนุกสนุก
อืม
เด็กมันเอาไปหมดเลยอ่ะ
ไม่ได้ก็ไม่ได้แล้ว
อืม
เด็กมาเยอะผู้ใหญ่ก็ไม่อยากเล่น
ใช่ ถูก
ปัญหาเลย
ผมก็ไม่อยากเล่น
โอ้โหเละเลยเว้ย
ไม่ชอบเล่นเหมือนกัน
ใครจะไปสู้ทีมนี้ได้
โอ้โหผมกลัวบอลเนี่ยเดี๋ยวเป็นในประตูนะ
ได้ เหลืองคุมดีๆอะได้
วัยรุ่นทั้งทีมนี้
เหลืองก็คุมดีๆได้พี่
กลัวบอลเนี่ยอันนี้ต้องคุมเบอร์28ดีๆนะยิงแรงยิงแรง
ใครเขาจับทีมนี้มาเจอพวกเราเนี่ย
คุมเป็นตัวตัวได้นะผมว่า มันจะมีคนตัวเล่นอยู่ไม่กี่ตัว
อาทิตย์ก่อนนี้ โอ้อาทิตย์ก่อนก็เร็วนะมีตัวเร็วอีกคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้มา
นี่ถือว่าโอเคนะแต่ว่าไม่ได้โหดไม่ได้แบบทีมโหด
ยิงแรงต้องระวังนะ เขาชิ่งดีใช่ไหมชิ่งดี ไล่เหนื่อยนะ
จังหวะ จังหวะไล่แล้วเตะอัดอะผมไม่กลัวเลยผมกลัวยังไงผมไปโกไว้แหละแล้วแม่งก็โดนจริงๆโคตรเซ็งเลยโอ้โห เล่นบอลผมไม่ค่อยกลัวอะไรหรอกกลัวจังหวะไปโก จังหวะเดียวจริงๆเออแบบ
หลบอย่างเดียว
ไม่กลัวไปเลยอ่ะเจอแว่นแตกแล้วผมกลัวไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวตั้งหน้าผมพักกันแล้วกันพี่
อ๋อได้ครับ เห็นง้างมาจากไกลนี่ผมโดนหลบแล้วอะ <laughs> ไม่เอา ไม่ปะทะแล้ว แล้วศุกร์นี้เหมือนเดิมใช่ไหมพี่
อืม
พี่ต้องกำหนดแล้วแหละ
เหมือนเดิม
กำหนดไปเลย
ทีมละ8พอแล้วสูงสุด
8 ได้อะเต็มที่ให้8วิแต่8ก็แน่นนะแน่นอยู่นะ 7กำลังดีผมว่า
อืม แต่มาตรฐานเรา8ไงที่นู่น
มันผมว่าแน่นอะ
มาตรฐาน
รู้สึกว่ามันแน่น
จริงๆก็ประมาณนี้นะแน่นพอๆกันนะ เพราะอันนี้เล็กไงเล่น7แต่นู้นมันใหญ่เล่น8ได้อยู่
ใช่ ได้อะพี่ก็กำหนดเลย8
แต่สีมันเขาไม่ได้ใส่ตามสีอ่ะมัน
8 4 3 2
มึนนะพี่ชอบมึนสีด้วยอย่างนี้ดูง่าย
เนี่ยเดี๋ยวศุกร์นี้พี่กำหนดเลยพี่บอกว่า32คน แต่ไม่ต้องใส่1 ถึง 32นะก็ใส่ปกติแหละแค่รับ32คนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็คงรู้กันเองแหละ
พี่ธงอ่ะชอบลงทีหลังไง 3-2
ไม่เป็นไรลุงพงษ์นี่คือผมเข้าใจแกนะ
แต่แกเล่น2เกมเอง
ใช่คือผมเข้าใจแกเลยอ่ะ
2 เกมแกก็พักแล้ว
เออแต่คนอื่นเนี่ยดิ
อุ้ยคราวที่แล้วมา5ได้ไงวะงงเลยนะ
อืม
ใครมาเกินวะ
เกินน่าเกลียดอ่ะแล้วมาแบบ
โอ้มา 5
เขาลงครบแล้วอ่ะ
มันจะทำให้เซ็งอ่ะ2สนามก็เหนื่อยเกินนะ
มันไม่มีคนเล่น
เหนื่อย เหนื่อยมัน
ไม่หนุก
พักน้อยไง อะไรนี่5อ๋อ4-2ป่ะ
ไม่ได้ดูเลย
วันนี้ไม่ค่อยเหนื่อยเพราะไม่ได้วิ่งอะไรเท่าไหร่
ไม่เหนื่อยไม่รู้สึกเหนื่อยเลย
อืม
<laughs> ผมคุมหลังไม่เหนื่อยเลย สบายสบาย ได้อย่างเงี้ยดีแล้ว เล่นต่อบอลไม่ต้องไล่มาก ไล่เฉพาะตอนรับ
หาจังหวะยิงแรงๆหน่อยยิงไกลหน่อยเจอสีเหลือง
เมื่อกี้ลูกเมื่อกี้ที่ส่งมาแล้วผมปั่นอ่ะแม่งเอ้ยนิดเดียว
อืม
ตอนนี้ลองฝึกปั่นดู
ยิงเลยมีจังหวะยิงเลย ส่งไปก็มันเขาดักหมดอ่ะสนามมันเล็ก นี่
ปั่นสวย
มันเพิ่มความมั่นใจให้เราด้วย <laughs>
โอ้ย
ก็เข้าฟิตเนสบ้างดิฟิตเนสขาเลยยิงแรงนะ
ไม่เอาไม่มีเวลาพี่เลิกงานก็เหนื่อยแล้ว
อยู่ทำงานแถวไหนวะ
ตรงรัชดาลาดพร้าวพี่
อ๋อรถติดนะขับมอเตอร์ไซค์ก็ยังเหนื่อยนะ
ขับกลับบ้านก็เหนื่อยแล้วพี่
ดีนะรถมาร์คเบาะหนานะ
ไม่มี ไม่มีแรงแล้วไม่มีแรงจะมาฟิตเนสแล้วแต่ถ้ามาเตะบอลอะได้เป็นความชอบอยู่แล้วเตะบอล
ยังไงต้องมานะ เหนื่อยยังไงต้องมา
ใช่ อย่างน้อยมัน
กลับไปบ้านแล้วเฉานะ
ใช่มันเฉา
ไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ย
อารมณ์เดียวกันพี่ผมไม่ค่อยชอบแบบเข้าฟิตเนสไงมัน ไม่ชอบอะไรที่มันอยู่ในห้องอะ
เฮ้ยแต่มันต้องมีนะกำลังขาต้องมีนะมาร์ค
ไม่เป็นไร
มัน
ไม่
ไม่ชอบเลยเหรอ
ขี้เกียจ ชอบชอบ ชอบขาแบบแข็งแรง ขี้เกียจอะไม่ได้เล่นแบบเอาเป็นเอาตายอะ
จอร์จมาพี่จอร์จเป็นโกใช่ป่ะ
อืม
เดี๋ยวผมเป็นแทนสลับกัน
นั่นเขาพัก
เพราะพี่เมื่อกี้พี่พัก
ดีดีสีเหลืองตัวบอลด้วย แจ๋วเลย
แต่ต้องบังให้ผมนะ
สีเหลือง
บังให้ด้วยนะเดี๋ยวเป็นโก
โดนเยอะแน่นะพี่เป็น
อะไรอ่ะ
บังให้ด้วยนะเดี๋ยวเป็นโก
สีเหลืองเนี่ย
นี่นะบาง
บังพัก
ยังฝังใจกับแว่นอยู่เลยเนี่ยให้บางเนี่ยนะโดนรถอย่างเดียว
เฮ้ย
ง้างมาโดดหลบไม่บังหรอก โทษโทษโทษ หักอีกอันนึง โอ้ยจอร์จเซฟได้อยู่แล้ว
โอ้โห
ไม่เดี๋ยวผมว่าเป็นโก
ตัวกลัวบอลเลยอะ
เอาเหรอ
ผมเนี่ยเป็นโก
อ๋อ
บังให้หน่อยบังให้หน่อยบังให้หน่อย
แจ๋วเลยแม็กเป็นโกเกมนึงแจ๋วเลย
โอ้ย แม้เป็นโกนี้ผมโดดหลบโดดหลบเดียว
เฮ้ย
ฟังเลยนะ
มีถุงมือไม่กลัวเหรอ